รีวิวเล้านจ์การบินไทยล่าสุดที่ไม่ว่าเราจะบินกับสายการบินไหน
ก็มาใช้บริการได้ทุกคน
พิเศษเฉพาะที่นี่กับเล้านจ์ที่ชื่อว่า
Orchid Asset Lounge
ว่าแต่เข้ายังไงเข้าฟรีได้ไหม และใช้บัตรอะไรเข้าได้บ้าง เดี๋ยวสรุปแบบละเอียดละเอียดให้ฟังครับ วันนี้มีโอกาสไป survey มาด้วยตัวเอง
ตอนแรก
ว่าจะอัปเดตให้ฟังมาสักพักแล้ว แต่รอมาถ่ายรีวิวอาหารให้ดูกันเลยดีกว่า ทุกคนจะได้ตัดสินใจกันได้เผื่อใครไม่ทราบนะครับ ปกติถ้าเราเดินทางชั้นธุรกิจหรือชั้น First Class กับการบินไทย เราจะสามารถเข้า Royal Orchid Royal Silk และ Royal First ได้อยู่แล้ว แต่อันนี้เป็นอีกอันที่เปิดให้ทุกคนที่ไม่ได้บินกับการบินไทยมาใช้บริการได้ โดยการใช้บริการก็ง่ายๆครับ ใช้เงินธนบัตร พันแปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับการ walk in เข้า lounge ได้ สอง ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าไม่อยากใช้ธนบัตรเราต้องบินกับการบินไทย และใช้สิทธิ์จากบัตรเครดิตตามนี้ครับ ใบแรกเลยคือ ยู โอ บี อาร์ โอ พี ใบที่ สอง AEON อาร์ โอ พี และใบที่ สาม กับ ยู โอ บี พี วี ไม โดยบัตรนี้ต้องรูด สองแสน บาทก่อนนะครับ ถึงจะใช้สิทธิ์ปีถัดไปได้ และใบที่ สี่ ก็คือ บี บี แอล Visa Infinite ส่วนตัวอันนี้ผมไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พนักงานบอกว่าได้ยังไงเช็คหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าผมฟังผิดหรือเปล่า โดยอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ก็จัดเต็มพอๆกับ Royal Orchid Lounge เลยนะครับ แต่ที่นั่งว่างกว่าเยอะมากๆ เรียกว่าไม่วุ่นวายเลย ขอชมว่าบริการดีและพนักงานเคาน์เตอร์ก็น่ารักให้ข้อมูลแบบละเอียดดีมากๆครับ ซึ่งทริปหน้าถ้าใครกดตั๋ว Economy หรือกด Business Class ที่ไม่รวม Lounge ถูกกว่าเดิมหลายหมื่นมาจ่ายเพิ่มตรงนี้เพิ่มความสบายแทน ก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มเลยครับ แบบนี้แล้วมีใครสนใจกันบ้างไหมครับ